นี้มาแบบแพ็คคู่นะครับพี่กับกระบะเกียร์ออโต้ออกใหม่แปดแสนแต่วันนี้ขายสี่แสนกว่าบาทครับ โคตรสุดครับพี่เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่ติดต่อมาสิบคนแรกเท่านั้นที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรืออะไรไปที่ แอท พี โอ พี เค นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราคนซื้อ หนึ่งแสน คนแชร์ หนึ่งหมื่น ครับเป็นไงพี่สุดยอดปะล่ะขับฟรีหนึ่งปีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเอาทองไปเลยสามบาท เลือกเอานะจ๊ะอยากได้แบบไหนนะพี่นะและยังไม่สุดแค่นั้นนะครับพี่นะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยแต่คิดอะไรคอมเมนต์ไม่ออกนะครับ คอมเมนต์มาเลยสุดจัดครับผมนะอ่ะฟังไม่ผิดครับพี่นี่คือกระบะแคปเกียร์ออโต้ตัวท็อป ลองท็อปแล้วกันมันมีท็อปกว่านี้อีกนิดนึงนะ สองคันนี้เลยครับมาแบบแพ็คคู่พี่ออกใหม่เนี่ยเจ็ดแสนเกือบแปดแสนเลยนะแต่วันนี้ครับรถปีเดียว ไม่หลักหมื่นขายสี่แสนกว่าครับฟังไม่ผิดครับพี่ เออเป็นไงสุดยอดไหมทำไมถึงมาขายถูกอะไรกันขนาดนี้นะครับ เราก็บอกเฮ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าทำไมมากระหน่ำอะไรขนาดนี้ครับ เหมือนที่บอกครับรถของผมไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับพี่ถ้ามีผมยินดีซื้อคืนเลยนะครับเออให้มันรู้เรื่องกันหน่อยนะพี่นะแล้วอ้าวใครๆก็พูดได้เนี่ยเผื่อซื้อไปมีปัญหาทำไงรับประกันหลังการขายสองปี สองหมื่นโลถึงที่ฟรีทั่วประเทศด้วยครับเป็นไงพี่ฮะให้ดูครับว่าสวยมากนะ นะครับตัวนี้คือที่สุดละนะครับเหมือนที่บอกครับปีสิบเก้า ยี่สิบ รถปีเดียวสองปีครับพี่สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับอืมให้ดู จะชอบแบบเดิมๆก็ได้หรือแบบแต่งๆก็ดีครับมีกล้องมองหลังมีทุกอย่างครบนะครับพี่แล้วผมแล้วสีเนี้ยผมยิ่งบอกนะผมลงแม็กจัดเต็มมาให้ด้วยให้ดูดิ โอ้โหโคตรสุดอะ ใครสนใจ ด่วนเลยนะครับออกใหม่เจ็ดเจ็ดกว่าเลยนะเกือบแปดแสนเลยนะวันนี้ให้สี่กว่าพอครับราคามิตรภาพออกใหม่เนี่ยเห็นบอกว่าดาวเป็นแสนนะงวดเป็นหมื่นนะ แต่มาหาผมครับ พันเดียวออกรถจบเลย นะและงวดแปดเก้าพันไม่ถึงหมื่นนะย้ำไม่ถึงหมื่นและผ่อนอีกทีปีหน้าครับปีนี้ผมผ่อนให้ ทำธุรกิจใจต้องมาเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่ กดไลค์กดแชร์กดแชร์ได้หนึ่งแสนนะถ้าซื้อเอง คอมเมนต์เอ้ยแนะนำได้หนึ่งหมื่นพี่เป็นไง และคอมเมนต์เข้ามาว่าสุดจัดนะหรือคิดอะไรไม่ออกหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็ได้ถามก็ได้ไม่เชื่อก็ลองเข้ามาดูครับผมว่าไอมันจัดให้จริงอยู่แล้วนะพี่นะอย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือแอดไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค รับรอง ป๊อบอายคนนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังสวัสดีครับ